สวัสดีครับวันนี้วันที่ 8 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับรีวิวตัว ล้อของ ProBuild ครับ ProBuild นี่ก็จะเป็นชื่อเขาเรียกอะไรชื่อของตัวล้อนี่นะครับสำหรับชื่อยี่ห้อของมันก็คือ Boom Racing นะครับ Boom Racing ก็จะเป็นบริษัทที่ อยู่ในฮ่องกงนะครับ ก็จะมีผลิตพวกรถสเกล Land Rover ที่มีชื่อของเขานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ตัว Land Rover Series 2 Series 3 นะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับตัวรถสเกลนะครับ เป็นบริษัทที่ คุณภาพนะครับ คุณภาพในสินค้าเขาเนี่ยเขาจะมีคุณภาพดี วัสดุดีนะครับ แล้วก็คิดรอบด้านก็คือสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างล้อทำล้อมาเนี่ยก็ขายล้อนะครับ แต่ว่าก็จะมีน็อตต่างๆนะครับ มีมาให้แถมมาให้อย่างเช่นพวกเครื่องมือไขน็อต หรือว่า รายละเอียดต่างๆเขาก็คิดมาแล้วก็ใส่ไว้ให้ครบโดยที่ไม่ต้องสมมุติซื้อล้อมาปุ๊บก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ ก็คือการคิดค้นของเล่นหรือว่า ลักษณะการ ประกอบของรถหรือของ ล้อหรือของอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดมา รอบด้านถี่ถ้วนนะครับ ก็ทำให้เราก็เล่นได้สนุกนะครับ โดย ใช้ของคุณภาพที่ดีนะครับ คุ้มค่านะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นล้อขนาด 1.9 นะครับ จะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ อุ๊ยเดี๋ยวนะ แล้วก็เดี๋ยวบอกอันนี้กัน มันชื่อรุ่น XZ7 นะครับ เป็นล้อที่ปรับระดับได้นะครับ รหัสก็คือ BRPB 089 BKBK นะครับ คู่ละ 1,990 บาทนะครับ ราคาเนี่ยก็เท่าๆกับประมาณเหมือนกับเท่าๆกันในหน้าเว็บของบูมนะครับ มาขายในไทยนะ ก็ปรับได้ยังไงก็คือตัว offset เนี่ยก็คือสมมติหน้าของมันเนี่ยก็สามารถที่จะ ปรับให้ลึกให้ตื้นได้ 2 ระดับนะครับสำหรับตัว ProBuild รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ ตัว offset เนี่ยอันนี้มาพร้อมดุม 12 มิลเลยนะ offset ก็ 4 มิลนะครับ ตัวนี้ offset 4 มิล สามารถที่จะใส่กับตัวล้อไอ้ตัวคานที่เป็นคานยกได้นะครับ ทุกแบบเลยนะครับ เพราะว่ามันปรับ offset ให้หลบได้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตต่างๆเนี่ยมาให้เยอะแยะเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยตัว X อะไรวะ XZ7 เนี่ยก็มีหลายสีนะครับนี้ก็เป็นสีดำที่วันนี้มารีวิวนะครับก็จะมีสีดำ สีเงินนะฝาเป็นสีเงินแล้วก็เป็นขอบดำนะครับแล้วก็เป็นฝาเป็นสีบอลขอบดำนะครับแล้วก็เป็นสีเงินล้วนก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับราคาก็เท่ากันหมดครับคู่ละ 1,990 ครับเดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับใกล้ๆนะครับว่าในหนึ่งล้อเนี่ยมันมีวิธีการปรับ ความลึกตื้นของตัวล้อได้ยังไงนะครับแล้วก็ ในหนึ่งกล่องเนี่ยเขามีอะไรแถมมาให้เราบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับว่าหน้าตาเป็นไงครับมันจะสีดำนะก็ดูยากนิดนึงในแบบเป็นรอยบากนะครับตัวฝาด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัว น็อตล็อกนะครับใช้เป็นน็อต6ตัวนะครับ6ตัวเป็นน็อตขนาด M 2.5 นะครับ ก็ล็อกดุมด้านหลังนี้นะครับ นี่ด้านหลังนี้ ล็อกดุม ตัวความกว้างของล้อนะครับความกว้างก็คือหน้าด้านนี้นะครับ ก็เป็นกว้าง 29.4 นะครับ ใส่สำหรับล้อขนาด 1.9 นะครับ ก็จะมีลวดลายตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ด้านหน้าก็มีครับ แล้วก็ยึดตัวฝาเนี่ยด้านหลังนะครับ ยึดด้วยน็อต9ตัวนะครับขนาด M2 นะครับอยู่ด้านหลังจะเป็นรูๆนี้นะครับแล้วก็ยึด ปื๊บผ่านเข้าไปนี่เลยครับเนี่ยอย่างนี้อันนี้ก็จะมีน็อตตัวอย่างอยู่ตรงนี้ ก็จะยึดผ่านด้านหลังนะครับมาอย่างนี้ บางรุ่นของ ProBuild เนี่ยก็จะยึดด้านหน้านะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาทำมายึดด้านหลังซึ่งถ้าเกิดตัวยึดด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นน็อตใส่เยอะมากเลยนะผมว่าน่าจะเกือบ20ตัว แต่ว่าเขาพัฒนามาให้ยึดด้านหลังเนี่ยก็ ยึดแค่9ตัวนะครับก็เสร็จแล้วไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นออฟเซ็ตแบบแรกนะครับก็คือตัวแผ่นหน้าเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเสมอกับตัว ขอบล้อเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าปรับออฟเซ็ตแล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ตัวฝาหน้าเนี่ยก็จะ ยุบเข้าไปนะครับยุบเข้าไปแบบนี้ ก็จะมีมิติที่ลึกขึ้นนะครับแล้วก็ตัวดุมด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะใส่กับตัวคานที่เป็นคานยกได้เลยนะครับเพราะว่า ดุมมันจะยื่นมา นี่ตรงนี้ เกือบจะเสมอกับตัวขอบเลยนะครับตัวนี้เนี่ย อันนี้ในส่วนของ ตัวการกลับออฟเซ็ตนะครับก็คือ เราก็ต้องคลายหลังจากคลายน็อตข้างหลังนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยสัก9ตัวปุ๊บ คลายเสร็จปุ๊บตัวฝานี่ก็จะหลุดออกมานะครับ หลุดมาปุ๊บ ปกติมันจะอยู่ข้างนี้ครับนี่ข้างนี้จะเป็นตั้งค่าจากโรงงานมาก็จะเป็นแบบนี้ ฝาก็จะเรียบๆนะครับ แล้วก็คลายเสร็จปั๊บแล้วก็ พลิกล้อนะครับ นี้ คือตัวสองฝั่งนี้มันจะหนาไม่เท่ากันนะครับก็มีอันนี้หนึ่งตัวนะ เป็นตัวบางแล้วก็ตัวแหวนกลางนี้นะครับและตัวนี้ก็ตัวหนานะครับจะครอบอยู่อย่างนี้ นะ เราก็หลังจากที่เราฝามาปุ๊บเราอยากจะให้มันลึกใช่ไหมครับตรงนี้มันแบบตื้นนะครับแบบตื้น ลึกแล้วก็ถอดปั๊บแล้วก็ ใส่ตรงนี้ปั๊บก็ลึกเลยครับตรงนี้ ก็ได้อีกมิติหนึ่งไม่ต้องซื้อล้อใหม่นะครับ ไม่ยากนะครับแล้วก็ มีอะไรมาให้บ้างนะครับก็ มีตัวน็อตนะครับมี น็อตเขาให้มาเยอะเลยนะก็ ที่ให้มาในหนึ่งถุงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัว ฝาครอบดุมนะครับ ฝาครอบดุมซึ่ง เราก็ต้องใส่น็อตตัวนี้ไปก่อนนะครับซึ่งน็อตตัวนี้เนี่ย มันจะมีเกลียวตรง เนี่ยตรงรอบๆน็อตนี่ครับแล้วเวลาเราขันเข้าไปในแกนล้อเสร็จปุ๊บแล้วเราเอาขาฝาครอบดุมเนี่ยก็ไขเข้าไปในเกลียวนี้นะครับมันก็จะ แน่นแล้วก็ครอบได้สวยงามนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย จะเป็นฝาครอบดุมแบบนี้นะครับ นี่ ก็เป็นล้อที่มีฝาครอบดุมแถมให้ไม่งั้นก็ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับนี่เขาแถมมาเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีฝาครอบดุมมีน็อตนะครับแล้วก็จะมีโอลิงนะครับโอลิงเล็กๆจิ๋วๆนี่นะครับ ใส่เพื่อที่เวลาใส่ฝาครอบแล้วมันก็จะไม่คลายง่ายนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกนะครับก็คือจะเป็นตัว ไขบล็อกนะครับเพราะว่า ตัว หน้า อันนี้เนี่ย ล้อ ProBuild เนี่ยตัวรูกลางเนี่ยเขาทำให้ค่อนข้างแคบนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะได้มีโอกาสที่จะออกแบบตัวแผ่นหน้าเนี่ยให้ได้มีความสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใช้ตัวบล็อกปกติเนี่ยก็อาจจะไข ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะติดมันใส่ไขไม่สุดนะเขาก็เลย มีตัวนี้แถมมาให้ด้วยครับคือตัวบล็อกนะฮะ ก็ไม่ต้องซื้อบล็อกใหม่นะครับใครยังไม่มีบล็อกก็ซื้อล้อนี่ได้บล็อกเลยฟรีเลยนะครับ วิธีใส่ก็คือก็เอา ตัว ไขควงนะครับแล้วก็ ใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ไขได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วก็มีอะไรให้อีก ก็มีน็อต M แบบล็อกนัทนะครับ ขนาด M4 นะครับ แล้วก็ M5 นะครับ มีมาให้นะครับ แล้วก็มีน็อต M2 นะครับ แบบยาวนะครับเขาเรียกว่าเป็นน็อตนำร่องนะครับนำร่องไงก็คือ น็อตตัวของมันจริงๆเนี่ยมันก็จะสั้นนะครับ ที่เอาไว้ร้อยด้านหลังเนี่ยนะ มันก็จะสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าเกิดเราใส่ยางใหญ่ๆเนี่ย มันด้วยความที่น็อตมันสั้นเนี่ยมันอาจจะยึดจะหนีบยางเนี่ยทำได้ยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย มี แถมน็อตขนาด M2 มาให้เพื่อที่จะใส่เข้าไป ให้ยางอยู่ในตำแหน่งที่ดีก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอมันบีบได้ดีแล้วเนี่ยเราก็ เอาตัวเล็กๆใส่แล้วก็ พอ เดี๋ยวเราเอาตัวยาวที่เขาเป็นน็อตนำร่องเนี่ยถอดออกแล้วก็เอาตัวเล็กใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะสวยงามแล้วก็ช่วยในการใส่ยางให้ได้ง่ายนะครับน็อตเขาก็จะใส่ในถุงมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นน็อตเกรด M เกรด 12.9 นะครับ เป็นเกรดที่ดีมากนะครับ แล้วก็ใช้ ไขควงไขได้สบายนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ไขล้อนี่ก็จะมีตัว หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับ แล้วก็หกเหลี่ยมเบอร์ 2 นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะ ชอบแบบไหน แต่ว่าตัวหกเหลี่ยมก็แนะนำให้ซื้อแบบที่ดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวน็อตรถสเกลเนี่ยมันจะเป็นขนาด M3 บ้าง M2 บ้างนะครับ มันก็จะเล็กนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า หัวมันรูดเนี่ยมันจะลำบากในการที่จะเอาออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็หาไขควงดีๆนะครับ เพราะว่าน็อตจากของบูมเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ น้ำหนักของตัวล้อเนี่ยก็คือใส่เต็มที่แล้วเนี่ยน็อตเรียบร้อยเนี่ยก็ประมาณ 71 กรัมนะครับ แล้วก็วัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มี 6 รูนะออฟเซ็ต4 มิลนะครับ กว้าง 29.4 นะครับ ก็ถือว่า เป็นล้อที่มีความ ฉลาดนะครับ แล้วก็มีความล้ำสมัย แล้วก็ให้ ของแถมมาเยอะนะครับ คุ้มค่าเลยนะครับ คู่ละ 1990 ครับ จบ ครับก็สำหรับล้อ ProBuild XZ7 นะครับ ตัวนี้ก็ มีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็ได้ของ ที่เป็นอุปกรณ์แถมเนี่ยก็ คุ้มเลยนะครับ มีดุมฝาครอบดุมให้ด้วยนะครับ เครื่องมือต่างๆน็อตต่างๆเนี่ยก็มีให้ครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็น็อตของเขาเนี่ยเป็นน็อตเกรดดีนะครับ 12.9 นะครับ ความดีของน็อตของ Boom Racing เนี่ยก็คือ ตัวถึงเวลาเราใช้หกเหลี่ยมไขเนี่ย ก็คือตัว ไขควงเนี่ยจะใส่เข้าไปแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็การไขอะไรเนี่ยมันก็จะเป๊ะมากเลยนะครับ ก็ถือว่าน็อตของ Boom Racing เนี่ยถือว่า ผมว่าเจ๋งสุดเลยนะ ใช้น็อตเกรดดีด้วยนะครับ แล้วก็การ ลักษณะแบบ น็อต ที่เขาทำมาให้พอดีกับตัวหัวหกเหลี่ยมเนี่ย ทำให้ไขแล้วไม่รูดง่ายเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะของเราจะมี Facebook นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เราก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ Facebook ก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะมันเป็นเพจนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเข้าไปดูสินค้าที่แปลเป็นภาษาไทยในเว็บไซต์แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าขอรูปเพิ่มหรือว่าสอบถามรายละเอียดสินค้าได้นะครับ ในเพจ Inbox ในเพจ Facebook RC Scale Thailand นะครับ หรือว่าอยากจะไลน์มาก็ได้ครับไลน์ก็ HD Alien นะครับไลน์มาเดี๋ยวเราจะส่งรูปเพิ่มแล้วก็พูดคุยเพิ่มเติมในแชทได้นะครับ หรือว่าใน Shopee ก็จะบวกไปอีก 20%นะครับของตัวราคาหน้าเว็บนะครับ เป็นค่าการตลาดของ Shopee นะครับ แล้วก็แต่ว่า Shopee เนี่ยสำหรับท่านที่เล่น Shopee เก่งๆ ก็จะมี คอยนู่นนี่นี่นู่นอะไรเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยราคาก็เท่าๆกับหน้าเว็บนะครับหลังจากที่ท่านมีส่วนลดแล้วอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ Instagram ก็ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาชมสินค้าที่สนามนะครับ ก็โทรมาได้นะครับ เบอร์ 081 491 1989 ครับเผื่อผมไม่อยู่ออกไปข้างนอกเนี่ยหรือว่าก็จะได้นัดกันได้นะครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ